ครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาอยู่ในป่าคือเก่าแล้วครับ พอดีมาเจอว่านครับ นี่ก็คือ เป็นว่านรากราคะครับ หรือว่าว่าน ดินสอฤาษีเนาะครับ ครับมื้อนี้ผมก็สิมาเอาให้พี่น้องเบิ่งรากคือเก่าละครับ เฮาก็มาเบิ่งส่วนต่างๆของเพิ่นครับสำหรับ ว่านรากราคะเนาะครับ ครับนี่ก็คือลักษณะใบของเพิ่นเนาะครับ เพิ่นก็สิมีลักษณะใบเรียวแหลมแล้วก็บ่มีขนครับสำหรับใบของเพิ่นครับ มีสีเขียวทั้งทั่ว ทั้งใบแล้วก็ต้นละครับ สำหรับตัวนี้ก็สิเป็นตัวเมียเนาะครับเพิ่นสิมีลักษณะสีเขียว คนก็สิมักนิยมนำ ว่านตัวเมียครับ นำไปใส่เนาะครับเพิ่นก็มีความเชื่อกันว่ามีฤทธิ์แรงกว่าตัวผู้ครับ นำไปใส่แล้วสิสามารถเห็นผลดีกว่าครับสำหรับ ว่าน ในตระกูลดอกทองเนาะครับ ครับ สำหรับว่านดอกทองผมก็เคยลงไปหลายคลิปแล้วครับมื้อนี้ก็สิบ่เว้าเรื่องสรรพคุณเพิ่นหลายปานใดเนาะครับ คุณของเพิ่นก็เด่นทั้งด้านเดียวกันล่ะครับ ทุกชนิดของเพิ่นก็คือเด่นทางด้านเมตตามหาเสน่ห์และก็ เมตตาค้าขายครับ คนฮักคนหลงเนาะครับ ปลูกไว้ร้านค้าร้านขายนี่ก็สิเฮ็ดให้ทำมาค้าขายดีครับ หรือว่า ท่านสุภาพบุรุษครับนำไปปลูกเนาะครับแล้ว เอาว่านของเพิ่นนำไปเฮ็ดสีปากหรือว่า เอาไปเฮ็ดสีหนวดเนาะครับ ขอโทษขออภัย ไปเฮ็ดสีหนวดหรือว่าเอานำไปแช่น้ำมันจันทน์ก็สิเป็นเมตตามหาเสน่ห์เนาะครับ ครับนี่ก็คือรากของเพิ่นเนาะครับ ถ้าเราหักหรือว่าผ่าเบิ่งก็สิมีลักษณะคล้ายเมือกครับ แล้วก็สิมีกลิ่นคาวแล้วก็ปนกับหอมเนาะครับ สิมีกลิ่นหอมปนคาวๆครับสำหรับ ว่านชนิดนี้ สำหรับตัวเมียนี่ก็สิมีลักษณะหัวสีขาวครับ หรือว่าตัวผู้นี่สิมีสีเหลืองเราก็ สามารถ เบิ่งได้ง่ายครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เด้อครับ ฝากกดติดตามทุกท่านครับ